ดึงแป๊บนึง มึงรอได้
ได้แล้ว แล้วคืออยู่ดีเดินมาดูผักนี่คือ
กินผักมันขม
กูต้อง เออ
กินผมไหมครับ
คือมึงให้กูเดินถือกล้องมาเพื่อเล่น
เดี๋ยวเจ๊มึงให้กูดึงแป๊บนึง มึงรอได้
เนี่ย ลูกอีช่างโวยวายซะแล้วก็ติดโวยวายซะแล้วเพื่อน
มึงก็รอกูดิกูจะดึงสโลว์เพลงนะกูจะเสียบเพลงตอนไหน
เอามึงดึงมึง อ่ะมึงลองดึงสโลว์มึงต้องทำไงปึ๊บมึงต้องเดินมาห้าสี่สามสอง
กินผักมันขม กินผมไหมครับ
แต่เด็ดแต่เด็ดแต่เด็ดแต่เฮ้แต่เด็ดแต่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 
เพลงที่สโลว์อย่างเงี้ย
เอ้า เด้เด้
กูไม่เล่นกับมึงแล้ว
เอ้าเพื่อนเมื่อกี้ด้วย
แล้วมึงผักสูงขนาดเนี้ย
เออ
อันนี้เรียกโตยัง
โหว่า
เสียสูงสูง
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคนนะตอนเนี้ยเข้าสู่วัยทำงานแล้ว
สูงกว่านี้ก็ต้นกล้วยแล้วนะ